เราอายุ 30 แล้วทุกคนพอเราเข้าเลข 3เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันแห้งกร้านผิวหน้าเนี่ยมันเกิดริ้วรอยขึ้นมาค่ะ ปัญหาของผิวว่ามันมาไวจริงๆ หน้าเราอาจจะดูเด็กเนาะแต่จริงๆแล้วเราอายุ 30 แล้วทุกคนพอเราเข้าเลข 3เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่านอนไปคืนนึงทาครีมเยอะๆเดี๋ยวหน้าก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นยิ่งมลภาวะแบบนี้ด้วยมันเลยทำให้หน้าแบบฟื้นฟูได้ยากขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าอยากจะมาเติมความแบบคอลลาเจนหน่อยเพราะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันแห้งกร้านที่สำคัญนะคะเราแสดงอารมณ์เยอะไม่ว่าจะเป็นแบบทำงานเครียดมลภาวะต่างๆมันก็เลยทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันเกิดริ้วรอยขึ้นมาค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเติมตัว Radiesse ค่ะซึ่งเห็นเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วก็มาแรงในตอนนี้มากๆก็เลยแบบสนใจอยากจะมาทำค่ะคือถ้าเป็นตัว Radiesse เนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยทำเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆก็เลยเดี๋ยวจะไปเข้าไปปรึกษาคุณหมอว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ได้ศึกษามาแล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงซึ่งออยว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ผิวหน้าขาวใสแต่เราอยากให้ผิวหน้าเราแข็งแรงเพราะเมื่อไหร่ที่ผิวหน้าเราแข็งแรงเนี่ยมันจะดูได้เลยว่าจะไม่มีรอยริ้วรอยปัญหาต่างๆมันก็จะเกิดยากขึ้นก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีอะไรมาปรึกษาหมอบ้างเอ่ย
รู้สึกว่ายิ้มแล้วมีตีนกาแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามีริ้วรอยรู้สึกว่าแบบหน้าแห้งดูไม่มีคอลลาเจนค่ะก็เลยแบบอยากจะมาปรึกษาว่าควรจะต้องทำตัวไหนดีคะ
อืม มีความกังวลเรื่องของริ้วรอยเนาะอันหนึ่งคนเราเวลาอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยปัญหาหลักๆเลยคือหนึ่งริ้วรอยจริงริ้วรอยนี่คือเป็นทุกช่วงอายุแหละยิ่งเรายิ้มแสดงสีหน้าเนี่ยจะเป็นริ้วรอยหลักๆหน้าผากหางตานี่มาแล้วรู้จักคอลลาเจนไหม
รู้จักค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยปกติเป็นส่วนประกอบอยู่ใต้ผิวนะครับปกติอยู่ประมาณ 70% เลยนะครับ
อืม
แต่เวลาอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยมันจะลดปริมาณลงแล้วหนูเคยรักษาวิธีไหนมาก่อนบ้างครับกลุ่มฉีดมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็พวกฟิลเลอร์อะไรค่ะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อืม นะแต่คือวันนี้ถ้าเกิดอยากแนะนำคือในเรื่องของปัญหาความหย่อนคล้อยนะมีกลุ่มฉีดตัวใหม่นะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจน biostimulator
อื
นะครับคอลลาเจนก็คือคอลลาเจน
ม
bio คือร่างกายเรา stimulator คือการกระตุ้นสารกลุ่มนี้คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยร่างกายเราเอง
ร่างกายของเราเองค่ะ
นะครับสารกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยาที่มาใหม่เขาคิดค้นมาเพื่อฉีดไปใต้ผิวแล้วให้ร่างกายค่อยๆสร้างค่อยๆ repair ร่างกายขึ้นมานะครับผลลัพธ์ที่ได้คือหน้าตาเนี่ยจะค่อยๆเด็กขึ้น
ค่ะ
และข้อดีคือมีความเป็นธรรมชาตินะครับ
โอเคได้เลยค่ะอยากหน้าเด็กนะคะ
ครับ